ดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อาหารเช้านะคะ อาหารเช้านะคะ ไปเก็บเห็ดมาพี่น้อง ไปเก็บเห็ดมา นึ่งเห็ดใส่ปลาทดนะคะ นึ่งเห็ดใส่ปลาทดเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วพริกตำเองนะคะ โขลกเองนะคะ โขลกแบบใหม่ๆ นะคะ ขั่วแบบใหม่ๆ นะคะ ผักสดๆ นะคะ จากสวนเองนะคะ จากสวนเองนะคะ แล้วก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ฝีมือจริงๆ นะเนี่ย ตำบักหุ่งพี่น้อง ปูใส่เป็นหอบพี่น้อง ไปเหมาอีปูมานะคะ ไปเหมาอีปูมาดองพี่น้อง ผู้ใดขายไปเหมาเบิด บ้าอีปู ตำบักหุ่งแซ่บๆ ใส่อีปูเป็นครกพี่น้อง แช่น้ำปลา 2 คืนเลยนะคะ มะกอกกะสองหน่วยพี่น้อง มะเขือเทศก็ปลูกเองนะคะ มะเขือเทศปลูกเองนะคะ แซ่บนัวหลายพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก อาหารเช้านะคะ แล้วก็นึ่งเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเองนะคะ ไปเก็บเห็ดมาพี่น้องเอ้ย ใส่สิได้กิน เมื่อยก็เมื่อย ว่าจะได้นั่งพักนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ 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 ทานด้วยกันนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ แซ่บเวอร์นะคะ บอกไว้ก่อน น่าทานไหมเอ่ย น่าทานไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย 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 กินก่อนพี่น้อง หิวหลาย โอเคนะคะ แซ่บแซ่บ